สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ คือต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้ภาพรวมการลงทุนมัน ค่อนข้างซับซ้อนเนอะทั้งผันผวน ทั้งดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะกล่องข้อมูลบทวิจัย บทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นที่เรามีอยู่ มากลั่นเอาแบบเนื้อเนื้อเน้น ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ตั้งแต่แบบหุ้นตราสารหนี้ที่คุ้นเคยกันดีไปจนถึงพวกการลงทุนทางเลือก แล้วก็เรื่องกลยุทธ์จัดพอร์ตด้วยค่ะ
ครับผม คือเป้าหมายหลักๆ วันนี้ก็คือ เราจะมาสังเคราะห์ข้อมูลพวกนี้แหละครับ ให้เห็นภาพรวมมันชัดขึ้นนะ ว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างมันต่างกันยังไง โอกาสอยู่ตรงไหน ความเสี่ยงเป็นยังไง และที่สำคัญมากๆเลยคือ เราจะวัดผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับเนี่ยได้ยังไงบ้าง ซึ่งมันจำเป็นมากเลยครับในยุคนี้
เรื่องลงทุนนะคะ ภาพแรก ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหุ้นกับตราสารหนี้สองอย่างนี้แหละค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งจาก ESAT หรือ Vanguard เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า หุ้นคือการที่เราเข้าไปเป็นเหมือนกับเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัท ส่วนตราสารหนี้มันจะคล้ายๆ เราเป็นเจ้าหนี้มากกว่า คือให้บริษัทหรือรัฐบาลยืมเงินไป ความเข้าใจแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแก่นหลักของมันเลยครับ แล้วจุดที่ตามมาทันที ซึ่งสำคัญมาก ก็คือเรื่องความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่คาดหวังนี่แหละครับ อย่างที่ข้อมูลจาก ESAT หรือกราฟจาก DCHR เขาชี้เห็นเลย มันเหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันนะครับ
หมายความว่าถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงขึ้น ก็อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วย
โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้นครับ หุ้นเนี่ยศักยภาพในการให้ผลตอบแทนระยะยาวมันสูงกว่า เพราะเราได้ประโยชน์จากการเติบโตของกิจการโดยตรง แต่ในขณะเดียวกัน ราคาหุ้นมันก็ ผันผวนได้แรงกว่ามาก ขึ้นลงตามผลประกอบการ ตามข่าว ตามสภาวะตลาดโดยรวมเลยครับ ส่วนตราสารหนี้นะครับ อย่างพวกพันธบัตรต่างๆ เนี่ย มันมักจะให้ผลตอบแทนที่คาดเดาได้ง่ายกว่า มีความแน่นอนสูงกว่า ความเสี่ยงโดยรวมก็น้อยกว่า แต่แน่นอนครับ ผลตอบแทนที่คาดหวังได้มันก็มักจะจำกัดกว่าหรือน้อยกว่าหุ้นเป็นธรรมดา
แล้วมีข้อมูลในอดีตมายืนยันเรื่องพวกนี้ไหมคะ แบบว่าที่เห็นภาพชัดๆนะคะ
มีครับ ชัดเจนเลยครับ อย่างในกราฟ DCHR ที่เราเห็นกันเนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยว่าในอดีต พอร์ตที่เน้นลงทุนในหุ้นมากกว่าเนี่ย ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวสูงกว่าจริง ๆ แต่ก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่อาจจะขาดทุนหนักกว่าได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้ามองในระยะสั้นๆ เนี่ย ความผันผวนมันสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วประเด็นเรื่องเงินเฟ้อล่ะคะ สินทรัพย์สองประเภทนี้มันรับมือต่างกันยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เรื่องนี้สำคัญเลย ข้อมูลจาก DCHR ก็ชี้ไปในทางนั้นนะครับ ว่าในอดีตเนี่ยถึงแม้หุ้นจะผันผวนกว่า แต่มันก็มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ดีกว่าตราสารหนี้ในระยะยาว แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันต้องแลกมากับความเสี่ยงความผันผวนที่มากกว่า ระหว่างทางที่เราลงทุนไปนะครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพธรรมชาติของหุ้นกับตราสารหนี้แล้ว ทีนี้พอจะเอามาใช้จริงเนี่ย ปกติแล้วนักลงทุนเขาคงไม่ได้เลือกลงทุนแค่อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่มักจะเอามาผสมผสมกันในพอร์ตทำไมการผสมผสานหรือที่เรียกว่าการจัดสรรสินทรัพย์ asset allocation เนี่ย มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ เห็นแวนการ์ดเขาเน้นเรื่องนี้มากๆเลย
ใช่ครับ หัวใจหลักของมันเลยก็คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ครับ หลักการมันง่ายๆเลยนะ คือเหมือนกับว่าอย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว แวนการ์ดเขาอธิบายไว้ชัดเจนครับว่า การที่เราลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ ประเภท ที่ราคาหรือผลตอบแทนมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะๆตลอดเวลาเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตลงได้ครับ
นึกภาพตามออกเลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าช่วงไหนหุ้นตก ตราสารหนี้ก็อาจจะยังทรงๆตัว หรืออาจจะขึ้นนิดหน่อย ช่วยพยุงพอร์ตเราไว้ได้
ประมาณนั้นเลยครับ มันช่วยลดความรุนแรงของการขาดทุนลงได้ ทำให้พอร์ตโดยรวมมันไม่แกว่งแรงเท่ากับการที่เราทุ่มเงินทั้งหมดไปที่สินทรัพย์ประเภทเดียวนะครับ ซึ่งสัดส่วนการผสมนี่แหละครับที่มันจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยหรือโปรไฟล์ของนักลงทุนแต่ละคนเลย อย่างที่ ESET กับ Vanguard เขาก็มีguideline หรือแนวทางแนะนำไว้นะครับ เช่นถ้าเป็นสาย conservative คือรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อย ก็อาจจะเน้นถือตราสารหนี้เยอะๆหน่อย เช่นอาจจะ 70 หรือ 80%ตามแนวทางของ ESET เพื่อเน้นความมั่นคง ลดความผันผวนเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสาย moderate หรือรับความเสี่ยงได้ปานกลาง ก็อาจจะแบ่งแบบสมดุลหน่อย เช่น ครึ่งครึ่ง50 50 หรือเท่าๆนั้น เพื่อให้มัน balance กันระหว่างโอกาสเติบโตกับความมั่นคง
ค่ะ
ส่วนสาย aggressive ที่รับความเสี่ยงได้สูง มองการลงทุนระยะยาวมากๆ เนี่ย ก็อาจจะให้น้ำหนักกับหุ้นเยอะไปเลย อาจจะ 70%หรือบางทีอาจจะถึง 90%ก็มี เพื่อเป้าหมายคือผลตอบแทนสูงสุด แม้ว่าจะต้องเจอความผันผวนระหว่างทางที่มากกว่าก็ตามครับ
เหมือนเคยเห็นว่าแวนการ์ดเขามีตัวอย่างพอร์ตให้ดูด้วยใช่ไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
มีครับ เขาทำเป็นเหมือนโมเดลพอร์ตจำลองให้ดู เช่นพอร์ต Income อันนี้ก็จะเน้นสร้างรายได้ ก็จะมีตราสารหนี้เยอะหน่อย หรือพอร์ต Balance อันนี้ก็เน้นสมดุลกลางๆ หรือพอร์ต Growth ที่เน้นการเติบโต ก็จะมีสัดส่วนหุ้นเยอะขึ้น ซึ่งมันก็สะท้อนการปรับส่วนผสมให้เข้ากับเป้าหมายการลงทุนของแต่ละแบบนั่นเองครับ
แต่การสร้างพอร์ตเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แค่เลือกว่าจะเอาสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็จบเลยใช่ไหมคะ เห็นแวนการ์ดพูดถึงเหมือนเป็นกระบวนการด้วย
ถูกต้องครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยแหละครับ แวนการ์ดสรุปไว้ค่อนข้างดีเลย จริง ๆ อาจจะมองเป็น 3 กลุ่มหลัก ๆ ก็ได้ครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ 1. ขั้นแรกคือต้องเข้าใจตัวเองก่อน ต้องชัดเจนเลยว่า เป้าหมายการลงทุนเราคืออะไร ลงทุนเพื่ออะไร เกษียณ ซื้อบ้าน แล้วก็ต้องประเมินตัวเองจริง ๆ ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ทั้งทางใจและทางสถานะการเงิน แล้วเรามีเวลาลงทุนนานเท่าไหร่ 2. ขั้นต่อมาคือ วางแผนกลยุทธ์ พอออกมาจากความเข้าใจตัวเองในข้อแรกแล้วเนี่ย ก็มากำหนดสัดส่วนการลงทุน หรือ asset allocation ที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วค่อยไปเลือกสินทรัพย์ หรืออาจจะเป็นกองทุนที่จะสร้างพอร์ตตามสัดส่วนที่เราวางไว้นะครับ 3. ขั้นสุดท้ายคือ ลงมือทำและดูแลต่อเนื่อง พอลงทุนไปแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญมาก ๆ คือต้องกลับมาทบทวน แล้วก็ปรับพอร์ต หรือที่เรียกว่า rebalance เป็นระยะระยะ เพื่อให้สัดส่วนการลงทุนมันกลับมาตรงตามแผนเดิมที่เราตั้งใจไว้ เพราะมูลค่าสินทรัพย์แต่ละอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ฟังดูแล้วหัวใจหลักจริง ๆ มันคือการรู้จักตัวเองก่อน แล้วค่อยปรับกลยุทธ์ให้มันเข้ากับตัวเรา มากกว่าที่จะไปหาสูตรสำเร็จตายตัวว่าแบบไหนดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องที่สุดเลยครับ ไม่มีสัดส่วนไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนจริง ๆ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ระยะเวลา แล้วก็ความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ไม่เหมือนกันเลยครับ
ทีนี้พอเราลงทุนไปแล้ว เรื่องของการวัดผลก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือผลตอบแทนสูงๆเนี่ยใครๆก็ชอบแหละค่ะ แต่เมื่อกี้เราก็ย้ำกันเรื่องความเสี่ยงมาเยอะมากเลย แล้วเราจะวัดผลงานการลงทุนยังไง ให้มันสะท้อนความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับไปด้วยล่ะคะ ไม่ใช่ดูแค่ว่าเออได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น เห็น Investopedia เขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงหรือ risk adjusted return อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
อืม ครับ มันคือการมองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขผลตอบแทนเพียวๆ ครับ พูดง่ายๆก็คือ การดูว่าไอ้กำไรที่เราได้มาเนี่ย มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราต้องเจอเพื่อให้ได้มันมาหรือเปล่า โดยปกติเราจะเทียบกับผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่ถือว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้อัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ US Treasuries เป็นฐานอ้างอิงหรือที่เรียกว่า risk free rate นะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมันมีวิธีวัดที่เป็นมาตรฐานหรือที่เขานิยมใช้กันไหมคะ
มีครับ มีเครื่องมือที่นิยมใช้กันอยู่หลายตัวเลยครับ Investopedia เขาก็แนะนำไว้ ตัวที่น่าจะคุ้นหูที่สุดก็น่าจะเป็น Sharpe Ratio ครับ Sharpe Ratio ตัวนี้เนี่ยเขาจะวัดว่าผลตอบแทนส่วนเกินที่เราทำได้ ก็คือผลตอบแทนรวม ลบด้วย Risk Free Rate มันมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงทั้งหมดของการลงทุนนั้น ซึ่งความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยเขาวัดจากความผันผวนหรือ Standard Deviation ยิ่งค่า Sharpe Ratio สูงก็แปลว่ายิ่งดี คือเราได้ผลตอบแทนสูงกว่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงทั้งหมดที่เราต้องแบกรับมันมา จริงๆ มันก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะครับ เช่น Treynor Ratio อันนั้นจะดูเทียบกับความเสี่ยงเชิงระบบหรือ Beta หรือมี Alpha ที่ดูผลตอบแทนเทียบกับ Benchmark หรือตัว Beta กับ Standard Deviation เองที่ใช้วัดความผันผวนโดยตรง แต่หลักการสำคัญก็คือ การพยายามมองผลตอบแทนควบคู่ไปกับความเสี่ยงเสมอครับ ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขอย่างเดียว
ฟังดูมีเหตุมีผลมากๆเลยค่ะ แต่มันมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะพยายามเลี่ยงความเสี่ยงไปเลยให้มากที่สุดดีคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ทั้งจาก Investopedia หรือข้อมูลจาก DCR Chart ที่เราดูเนี่ย ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมดเลยเนี่ย อาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับ เพราะว่าการยอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างเหมาะสมเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่ผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเรามองในระยะยาว หรือในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น
อ๋อ ก็เหมือนกับที่เราคุยกันตอนแรก ๆ เรื่องหุ้นกับตราสารหนี้ใช่ไหมคะ ที่ว่าหุ้นเสี่ยงกว่า แต่ในอดีตก็ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่สูงกว่า
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องส่วนต่างผลตอบแทนของหุ้น เทียบกับพันธบัตร หรือ Equity Risk Premium ที่มีการพูดถึงใน Appendix 9A ด้วยครับ คือในอดีตเนี่ยส่วนต่างตรงนี้มันสูงมาก จนนักเศรษฐศาสตร์บางคนเขาเรียกว่าเป็นปริศนาหรือ puzzle เลยทีเดียว แต่การศึกษาของเจอร์มี่ซีเกิลก็พบว่า เฮ้ย ส่วนต่างนี้มันไม่ได้คงที่ตลอดเวลานะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย อย่างเช่น ในศตวรรษที่ 19 ส่วนต่างนี้น้อยกว่ามาก แล้วค่อยมาสูงขึ้นชัดๆ เลยคือหลังปี 1926 เป็นต้นมา ดังนั้นเวลาเราจะคาดการณ์ส่วนต่างนี้ในอนาคตหรือเอาไปใช้เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อย่าไปยึดติดกับตัวเลขในอดีตช่วงใดช่วงหนึ่งมากจนเกินไปครับ
พอพูดถึงการแสวงหาผลตอบแทนที่ดีขึ้น ในโลกที่มันดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากหุ้นกับตราสารหนี้แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันแล้ว มันมีทางเลือกอื่นๆ อีกไหมคะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยได้ยินคำว่าการลงทุนทางเลือกหรือ alternative investment บ่อยมากๆเลยค่ะ อย่างที่ JP Morgan เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ทำไมอยู่ๆมันถึงได้รับความสนใจมากขึ้นมาล่ะคะ
ครับ เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ ครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่านักลงทุนเริ่มเห็นข้อจำกัดบางอย่างของพอร์ตแบบเดิม ๆ ที่อาจจะมีแค่หุ้นกับตราสารหนี้ โดยเฉพาะในภาวะที่ตลาดมันผันผวนสูง หรืออัตราดอกเบี้ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว ๆ อย่างที่ JP Morgan เขาชี้ให้เห็นภาพชัด ๆ เลยจากปี 2022 นะครับ ปีนั้นเนี่ยทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้ส่วนใหญ่ติดลบกันหนักมาก มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันมีสินทรัพย์ประเภทอื่นอีกไหม ที่พอจะช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีขึ้น หรือสร้างผลตอบแทนที่มันแตกต่างออกไปได้บ้าง
อ๋อค่ะ แล้วทางเลือกที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ จริง ๆ มันค่อนข้างกว้างมากเลยครับ JP Morgan เขาให้นิยามไว้ครอบคลุมหลายอย่างเลย เช่น หุ้นนอกตลาดหรือ private equity PE นะครับ หรือการลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพหรือ venture capital VC การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure อย่างพวกโรงไฟฟ้า ถนนหนทางอะไรพวกนี้ สินเชื่อภาคเอกชนโดยตรง direct lending หรือ private credit กองทุน hedge fund ที่เขาใช้กลยุทธ์การลงทุนที่ซับซ้อนหน่อย แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ real estate ครับ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีบทบาทในพอร์ตที่อาจจะแตกต่างกันไปอย่างที่ JP Morgan เขาอธิบายไว้คร่าวๆนะครับ อย่างพวก PEVC เนี่ยก็อาจจะเน้นไปที่การสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่สูง จากการเข้าไปลงทุนในบริษัทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ส่วน private credit ก็อาจจะเน้นเรื่องการสร้างกระแสเงินสดหรือรายได้ที่สม่ำเสมอ แล้วก็พวก real asset อย่างอสังหาหรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องการกระจายความเสี่ยง และบางทีก็อาจจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเปิดโอกาสให้เราเข้าถึงธีมการลงทุนในระยะยาวหรือ secular themes ที่น่าสนใจได้ด้วย อย่างที่ JP Morgan เขาก็ยกตัวอย่างมาหลายอัน เช่นพวก AI โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน นวัตกรรมด้านสุขภาพ หรือเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงต่างๆ ทั้งทางกายภาพและก็ทางไซเบอร์ด้วยครับ แล้วจุดที่ JP Morgan เขาเน้นย้ำมากๆ แล้วก็เห็นได้ชัดจากข้อมูลปี 2022 เลย ก็คือศักยภาพในเรื่องการกระจายความเสี่ยง เพราะตอนนั้นเนี่ยที่หุ้นกับตราสารหนี้ส่วนใหญ่แดงเถือกเลย สินทรัพย์ทางเลือกบางประเภทอย่างพวกสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ Port Alternatives แบบผสมผสานเนี่ยกลับให้ผลตอบแทนเป็นบวกได้
โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็คงต้องมีข้อควรระวังหรือข้อจำกัดอะไรบ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้ต้องย้ำเสมอเลยครับว่า การลงทุนทางเลือกเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยง และข้อจำกัดที่แตกต่างออกไปจากสินทรัพย์ในตลาดทั่วไป อย่างที่ JP Morgan เขาก็เตือนไว้นะครับ เช่น สภาพคล่องที่ต่ำกว่า คือมันซื้อขายได้ยากกว่าหุ้นในตลาดเยอะเลย ข้อมูลอาจจะน้อยกว่า หรือโปร่งใสน้อยกว่า กฎเกณฑ์ในการกำกับดูแลก็อาจจะไม่ได้เข้มเท่าตลาดทั่วไป ค่าธรรมเนียมก็มักจะสูงกว่า และบางประเภทเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ leverage หรือการกู้ยืมที่สูง ซึ่งมันก็เพิ่มทั้งโอกาสในการทำกำไร แต่ก็เพิ่มขนาดของความเสียหายได้เหมือนกัน ดังนั้นมันจึงอาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่มีความเข้าใจ ในสินทรัพย์ประเภทนี้ค่อนข้างสูง และสามารถรับความเสี่ยงได้มาก หรือที่เขาเรียกว่าเป็น sophisticated investors นะครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นขอมองลึกลงไปที่ตัว private equity หรือ PE อีกนิดนึงนะคะ เห็นมีข้อมูลจาก PwC เขาพูดถึงความท้าทายที่วงการ PE กำลังเจออยู่ในช่วงนี้ด้วย มันเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
เบี้ยที่มันสูงขึ้นมาค่อนข้างมาก แล้วก็แนวโน้มที่กองทุน PE อาจจะต้องถือครองการลงทุนนานขึ้น หรือ holding period ยาวขึ้น ก่อนที่จะสามารถขายทำกำไรหรือ exit ออกไปได้นะครับ
แล้วสองอย่างนี้มัน
ไปกระทบกับผลตอบแทนของ PE ยังไงบ้างคะ กระทบโดยตรงเลยครับ PwC เขามีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลย สมมุติว่ากองทุน PE ตั้งเป้าผลตอบแทน IRR หรือ Internal Rate of Return ไว้เท่าเดิมที่ 20%นะครับ แต่ถ้าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงมันอยู่ที่ 7%แล้ว เขาคาดว่าจะต้องถือลงทุนนาน 7 ปีกว่าจะขายได้เนี่ย เขาต้องทำให้กำไรของบริษัทที่เขาไปลงทุนเนี่ยเติบโตให้ได้ถึงปีละ 4.2%เลยนะครับ เทียบกับยุคที่ดอกเบี้ยต่ำๆแค่ 3%เนี่ย ตอนนั้นอาจจะต้องการให้กำไรโตแค่ปีละ 1.7%ก็อาจจะถึงเป้า IRR 20%ได้แล้ว
โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันต่างกันเยอะมาก มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าสมัยนี้เนี่ย กองทุน PE จะหวังพึ่งแค่การปรับโครงสร้างหนี้ หรือหวังว่าตลาดจะให้ valuation หรือมูลค่าที่สูงขึ้นตอนขายอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่พอแล้ว ต้องหันมาเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการลงไปปรับปรุงการดำเนินงานจริง ๆ จังๆ operational value creation แล้วก็พัฒนากลยุทธ์ทางธุรกิจของบริษัทที่ลงทุนไปให้มันเก่งขึ้นมากๆเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังเห็นความยากลำบากในการขายกิจการออกไป หรือ exit ที่เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็เริ่มเห็นการเจรจาต่อรองเงื่อนไขหนี้สินกับทางเจ้าหนี้ หรือที่เขาเรียกว่า liability management exercises LMEs เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่ง LMEs เนี่ยมันก็คือกระบวนการที่บริษัทพยายามปรับโครงสร้างหนี้สินเดิม เพื่อจัดการภาระทางการเงินของตัวเอง ซึ่งการที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สะท้อนว่าเริ่มมีความตึงเครียดทางการเงินในบริษัทที่ PE ถือครองอยู่บ้างแล้วล่ะครับ
แล้วแบบนี้ทาง PE เขามีทางออกหรือปรับตัวกันยังไงบ้างคะ
ก็ต้องปรับตัวกันไปครับ เริ่มเห็นการใช้เครื่องมืออื่น ๆ มากขึ้น เช่น การตั้งกองทุนใหม่ ขึ้นมารับช่วงถือครองทรัพย์สินเดิมต่อ หรือที่เรียกว่า continuation funds หรือมีการซื้อขายหุ้น PE กันเองในตลาดรอง หรือ secondaries มากขึ้น ส่วนการลงทุนใหม่ ๆ เนี่ย ก็จะยิ่งต้องเลือกเฟ้นมากขึ้นไปอีก จะเน้นไปที่บริษัทที่ธุรกิจมันแข็งแกร่งจริง ๆ ฟื้นตัวได้ดี แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตสูง อย่างพวกธุรกิจซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร แพลตฟอร์มด้านสุขภาพ หรือบริการต่างๆ ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยขับเคลื่อนนะครับ
ฟังดูแล้ว PE ตอนนี้ก็มีทั้งโอกาส แล้วก็ความท้าทายที่มันซับซ้อนไปอีกแบบนึงเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนโฟกัสมาดูที่ตลาดใดตลาดหนึ่งแบบเจาะจงกันบ้างนะคะ มีข้อมูลจากทาง Set Invest Now ที่เขาพูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะเลย มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับตลาดที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้บ้างคะ
ครับ ตลาดสหรัฐนี่มีความสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ครับ ข้อมูลจาก SET Invest Now ก็สรุปมาให้เห็นทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่น่าสนใจเลยครับ ด้านโอกาส แน่นอนที่สุดก็คือเรื่องขนาดของเศรษฐกิจและตลาดทุนที่ใหญ่มากๆนะครับ GDP ของสหรัฐนี่คิดเป็นประมาณ 1 ใน 4 ของโลกเลย ส่วน Market Cap ของตลาดหุ้นเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของโลกไปแล้ว ก็เรียกว่ามีอิทธิพลสูงจริง ๆ รายได้ต่อหัวประชากรก็สูง ซึ่งมันก็สะท้อนกำลังซื้อภายในประเทศ แล้วก็ที่สำคัญคือผลตอบแทนในอดีตที่ค่อนข้างโดดเด่น ถ้าดูย้อนหลังไป 10 ปีล่าสุดคือ 2014 ถึง 2023 ดัชนี S&P 500 เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละประมาณ 10%ส่วนดัชนี NASDAQ ที่มีหุ้นเทคเยอะๆ เนี่ยโตเฉลี่ยถึงปีละ 14%เลยนะครับ ซึ่งการเติบโตนี้ก็มาจากทางการเติบโตของกำไรบริษัทหรือ EPS จริง ๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากการที่ตลาดให้มูลค่าหรือ PE ที่สูงขึ้นด้วย PE expansion แม้แต่ล่าสุดเลยปี 2023 ต่อเนื่องมาถึงต้นปี 2024 เนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังทำจุดสูงสุดใหม่ได้อยู่เรื่อยๆ ครับ ณ ข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ 2024
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วด้านความเสี่ยงล่ะคะ มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
PE ของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวเอง หรือเทียบกับตลาดอื่น ๆ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ตลาดมีความเปราะบางหรืออ่อนไหวต่อข่าวร้ายได้ง่ายขึ้น และปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ การขึ้นหรือลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันกระทบต่อต้นทุนทางการเงินของบริษัท แล้วก็มุมมองของนักลงทุนโดยตรงเลย อย่างที่เราเห็นผลกระทบชัดๆ ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ ตลาดหุ้นก็ปรับฐานลงมาแรงเหมือนกัน
นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว มีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมคะ
ก็ยังมีเรื่องเงินเฟ้อนะครับที่ยังต้องติดตามดูว่าจะควบคุมได้อยู่หมัดจริง ๆ หรือเปล่า ประเด็นเรื่องการกระจุกตัวของหุ้นขนาดใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า 7 นางฟ้าหรือ Magnificent Seven เนี่ยที่มีน้ำหนักอยู่ในดัชนีเยอะมาก ถ้าหุ้นกลุ่มนี้เกิดแกว่งตัวแรงๆ มันก็กระทบภาพรวมตลาดได้เยอะเลย แล้วก็มีความท้าทายในการประเมินมูลค่าของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือพวกสตาร์ทอัพที่อาจจะยังไม่มีกำไรให้เห็นชัดเจน และแน่นอนครับ ปัจจัยที่อาจจะสร้างความไม่แน่นอนได้ในปี 2024 ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปี ซึ่งอาจจะส่งผลต่อนโยบายต่างๆ ได้ครับ
สรุปแล้วตลาดสหรัฐก็มีทั้งโอกาสที่น่าสนใจมาก ๆ จากขนาดและพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและนวัตกรรม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่อง valuation กับทิศทางนโยบายของเฟดนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้เอาจริง ๆ มันก็มีอยู่ในทุกๆ ตลาดนะครับ ไม่มากก็น้อย สิ่งสำคัญคือ การพยายามมองภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคไปด้วย ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ ดอกเบี้ย การเติบโตของ GDP แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การลงทุนในระยะยาวที่น่าจะยั่งยืนที่สุด ก็คงหนีไม่พ้น การกลับไปศึกษาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นรายตัวทำความเข้าใจธุรกิจที่เราสนใจจะเข้าไปร่วมลงทุนด้วยจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรตามกระแสข่าว หรืออารมณ์ตลาดในระยะสั้น ๆ ครับ
โอ้โห วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะคะ ตั้งแต่ปูพื้นทำความเข้าใจสินทรัพย์หลัก ๆ อย่างหุ้น ตราสารหนี้ ไปจนถึงเรื่องการสร้างพอร์ตที่ต้องกระจายความเสี่ยงให้เหมาะกับเป้าหมาย การวัดผลที่ต้องมองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขกำไร แล้วก็ยังเปิดโลกไปสู่การลงทุนทางเลือกอย่าง private equity แถมยังเจาะลึกตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอีก ทั้งหมดนี้มันพอจะตกผลึกเป็นบทเรียนสำคัญอะไรให้เราได้บ้างคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาวันนี้
ครับ ถ้าให้ผมลองสรุปแก่นสำคัญที่สุด ที่มันเชื่อมโยงประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้เนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นความสัมพันธ์ที่มันแยกกันไม่ออกเลย ระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทนนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับว่าจะต้องลงทุนแบบไหน สัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะดีที่สุดสำหรับทุกคน มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายส่วนตัว ระยะเวลาในการลงทุน แล้วก็ระดับความสบายใจหรือความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนจริง ๆ ครับ การเข้าใจตัวเองในจุดนี้ให้ชัดเจนเนี่ย ผมว่าเป็นจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับการวางแผนลงทุน
เข้าใจเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เฉพาะบุคคลมาก ๆ จริง ๆ นะคะ
และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมขออนุญาตฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ คือในโลกที่การลงทุนมันดูจะซับซ้อนมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างตลาดทุนทั่วไปหรือ Public Market กับตลาดนอกหรือ Private Market เนี่ย มันก็ดูจะเริ่มเบลอๆ ไม่ได้ชัดเจนเหมือนในอดีตแล้วคำถามก็คือ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นิยามของคำว่าการกระจายความเสี่ยงที่แท้จริงสำหรับนักลงทุน มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปจากที่เราเข้าใจกันในวันนี้หรือเปล่า แล้วถ้าเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหน ลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับ อาจจะได้มุมมองใหม่ๆครับ
เป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่รอบด้านมากๆในวันนี้ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และผมขออนุญาตปิดท้ายไว้นะครับว่า นี่เป็นเพียงไอเดียในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ